ไหนลูก อะไรลาลา สุขจัง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะสองเราแม่ลูกนั่งเล่น อากาศก็เริ่มหนาวเอามูลี่ก็จะเล่นด้วย ให้มูลี่เล่นด้วยไหมอ่ะอยู่ด้วยกันสามคน สมศรีให้มูลี่เล่นด้วย เรารักกันนะลูกนะ เล่นด้วยกัน ไหนใครรักแม่ สมศรีรักแม่ไหม ใครดูแลแม่ สมศรีให้มูลี่เล่นด้วยลูก เล่นด้วยกันนะคะ เล่นด้วยกัน เออ สมศรีน่ารัก สมศรีรักน้องไหมลูก ติลิงติงลิงติลิงติงลิงตกฉางหางชั้นจริงดิง ใส่ลิงนะตกสางนะ อะไร ชิวาวา มูลี่เป็นชิวาวา สมศรีเป็นอะไรคะ เอาไปแล้ว อ๋อสมศรีเป็นลิงแสมค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อสมศรีนะคะ เป็นลูกสาวคนเล็กของคุณพ่อเก กับคุณแม่เสงี่ยมค่ะ พ่อแม่รักหนูมาก แต่พี่สาวหนูนิสัยไม่ดีค่ะ พี่กิ๊กเป็นคนเอาแต่ใจค่ะ ชอบว่าหนู หนูเป็นเด็กดี ใช่ไหมไหนหนูสวยไหมลูก ไหนหนูกับแม่ใครสวยกว่ากันคะ ไหนใครสวยกว่า ไหนหนูมีมือเล็กๆ ไหนมือหนู เย็นเย็นมือ อาบน้ำไหมลูก เดี๋ยวเราอาบน้ำกันนะ เดี๋ยวอาบน้ำอุ่นนะลูกนะ เข้าห้องน้ำอาบสองคนเนาะ ตึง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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆกัน เอ้า ไม่สวัสดี FC ไม่รักนะเว้ย ใครหันหลังให้ FC คนนั้น FC จะไม่รักอ่ะหาเห่าให้แม่ดิลูก เร็วเออ หาเห่าให้แม่ก่อน อ่ะมูลี่มานี่ อย่าไปชนกล้องแม่ มาเร็วมาเร็ว สมศรีน่ารักมูลี่ไม่น่ารักมูลี่ไปแล้ว สมศรีน่ารัก สมศรีเป็นลูกสาวหล่า เออเจ็บเว้ย ทำเบาๆหน่อยดิ เออเจ็บนั่นไม่ได้พูดเล่นเจ็บจริงๆอ่ะสมสี เจ็บเว้ย ทำค่อยๆทำค่อยๆ เออ หัวล้านหมดแล้วแม่ อย่าทำแรงๆสิคะ เดี๋ยวแม่ตั้งกล้องใหม่ก่อน กล้องมันไกลเกินนะลูก เดี๋ยวแม่หมุนกล้องแป๊บนึงนะคะ ไม่มีคนถ่ายให้เราอ่ะ สมสีดูแลแม่ลูกสมสีรักแม่ไหมอ่ะจูจุ๊บแม่ก่อนเร็ว จูจุ๊บแม่ก่อน เออ บางครั้งแม่ก็เจ็บอยู่นะสมสีนะทำแรงๆนะ เพื่อนๆคะไม่ต้องมาถามนะคะว่า ทำไมแม่หัวล้าน เขาบอกว่าหัวล้านแล้วมันโหนกไม่ได้โหนกไม่ได้เหนกอะไรหรอกค่ะ หัวล้านเพราะมีลูกเป็นลิง
เนี่ยมึงหาผมหอกกับเป็นสีสี
ใช่จ้าสมสีหาผมงอกให้แม่ค่ะตอบคุณยายเร็ว คุณยายปั่นจักรยานผ่านมา คุณยายใจร้าย คุณยายจะฆ่าหมา อยากกัดขาลิงเลย เอาขาลิงมากัดหน่อยสิ หลุดเฟรมอ่ะลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ โอเคหาต่อ หลุดเฟรมแล้วนี่ โอเคหาต่อลูกหาต่อ หาเร็วๆ อ่ะหา หาหา หาเลย จะหาอยู่ตรงไหนเออ เดี๋ยวก็ตก รอลิงตกเหล่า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  เออมูลี่ก็จะมาด้วย มันเป็นที่ ไปไหน ไปไหน อยู่ตรงเนี้ยเออ เออเออ มูลี่อยู่ด้วย อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน อะไรกัดให้แม่หาให้หนู ไหนแม่ดูก่อนอะไรกัด คนไม่อาบน้ำมันก็จะเป็นประมาณนี้